สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ โบ้ได้กลับมาฮอดบ้านพี่น้อง หลังจากที่ทำธุระส่วนตัวแล้วแล้ว ก็บ่ทันได้แล้วคักดอกพี่น้อง ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านที่มุกดาหารครับพี่น้อง ก็เลยออกมาทุ่งนาก่อน เพราะว่ามาฮอดค่ำจักหน่อย ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศทุ่งนายามแลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ พ่อเลากำลังเอาหญ้าให้งัวอยู่ในคอกงัว พาชมบรรยากาศ อันนี้เป็นทุ่งนาโบ้นะครับ โบ้มาเริ่มต้นจากป่ายางแล้วก็ย่างลงมา อั่น ป่ามัน หญ้าเต็มหนึ่งพี่น้อง ป่ามันก็ดาย อันนี้ก็ป่าอ้อยนะครับพี่น้อง พาได้มา มา มาชมบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเด้อพาย่างไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เบิ่งชมบรรยากาศก่อนเด้อ เจ้าของช่องอย่าฟ้าวเบิ่งนะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เจ้าของช่องยังอุยุอะยะบ่เป็นตาเบิ่งนะครับตอนนี้ เจ้าของช่องบ่ทันได้พร้อมออกสื่อ ยังอุยุอะยะอยู่ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศพู้นน่ะ ฟังเสียงกบเสียงเขียด ฮ้องแอดแอด แมง แมงอี่ มันมืดแล้ว อันนี้กอไผ่อยู่เถียงนา เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนาของลุง เดี๋ยวฝนตกดีดีจนว่าน้ำท่วม โอ้โอ้โอ้ ตกขี้ตม นี่พี่น้อง พ่อกำลังเอาหญ้าให้งัวอยู่เทิงเทิงพู้น ทางนั้นก็สิเป็นคอกงัวนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนาที่ ทุ่งนานา เกือบแม่นมาฮอดมืดก่อนพี่น้อง คันมาฮอดมืดนี่บ่ได้เบิ่งแล้วบรรยากาศจั่งซี้ ตะเว็นตกดินแล้ว ก็สิชมบรรยากาศ พ่อเพิ่นกำลังเอา อั่น ท่อนี่มาลงปลูกบักนาว ปลูกผลหมากรากไม้ เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าปิดวงสิ อั่น ซื้อพันธุ์ไม้มาปลูกครับ อยู่นำ อั่น อยู่นำ อั่น เป็นสัดเป็นส่วนไว้ซั้นดอก ยืนต้นตายแล้วต้นไม้ก็ดาย นี่พี่น้อง เฮ็ดไว้ อันนี้คอกงัวใหม่เฮ็ดแล้วเด้อคอกงัวใหม่ โอ๊ย ขึ้นไปบ่ได้เดะนี่มัน เทิงเทิงมันเป็นขี้ดินหล่ม นี่พี่น้องบรรยากาศแลงแลงนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเราได้รับชมกัน เพราะว่าห่างหายจากการถ่ายคลิปมาหลายมื้อแรงตั้งแต่ปิดวง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าเจ้าของก็ยากหลายแนวครับ ธุระส่วนตัวแหน่ โน่นนี่นั่น บัดนี้ได้กลับมาแล้วก็สิทยอยลงให้พี่น้องได้เบิ่ง กลับมาฮอดบ้านครับ ก็สิมีเรื่องราวต่างต่างให้รับชมกัน แล้วก็ตั้งใจว่าสิช่วงหยุดนี่พาพี่น้องไปเฮ็ดบุญนำ เดินสายเฮ็ดบุญนำมื้ออื่นมื้อรื้อนะครับ ทางมุกดาหาร นครพนม สกลนครนี่ล่ะ ตั้งใจว่าซั้นเดะ ว่าสิไปพาพี่น้องไปเอาบุญมาฝากพี่น้องเฮ็ดบุญนำกันพร้อม นาก็หว่านเรียบร้อย แต่ว่าอั่นหญ้ากำลังขึ้นต้องตัดหญ้า ไร่นั่นดำก็มีครับพี่น้อง นี่เถียงนาน้อยคอยนาง <laughs> เฮ็ดไว้หลายปีแล้วพี่น้องต้นอั่นซุมปลูกไว้ใหญ่ก็มี ซุมตายแหน่ก็มีต้นไม้ก็ดาย เสียงแมงอีร้องยามมื้อแลงเขียดจะนาร้อง บรรยากาศอีสานบ้านเราทุ่งนาของโบ้เองนะครับ พามาพี่น้องมารับชมบรรยากาศทุ่งนา เส้นทางย่างสายเก่า ทางเดินสายเก่าที่ได้มาเดิน แต่ว่าปีนี้ได้มาบ้านน้อยแรงเพราะว่าบ่ค่อยได้มาลำทางนี้จักเทื่อพี่น้องมีแต่ได้ขี่กายแวะมานอนแต่ละคืนก็บ่ได้ออกมาฮอดนาตื่นขึ้นก็ไปงานต่อซ้ำ ยามใดก็ได้ก็เลยบ่ค่อยได้มาฮอดนาครับ นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ไร่นาที่ดำก็สิเขียดออกแอร้อง เขียดจะนาร้อง พู้นน่ะเสียงนกร้อง ดำสองไร่พี่น้องเพราะว่ามันหล่มก็เลยดำเอา แม่เพิ่นบอกว่าดำเอา พู้น กอไผ่ริมห้วย นี่นา น้ำเต็มทุ่งน้ำเต็มนาเบิดซุไร่พี่น้อง แก่นา ซุมื้อนี้มีแต่หว่านเอาข้าวบ่ค่อยดำครับ เฮ็ดพอได้กินพี่น้องเพราะว่าบ่เฮ็ด อั่น ซุปีเพิ่นสิพาดำ นี่บรรยากาศแลงแลงนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งนาแลงแลงนะครับ นี่ อันนี้ลงมาข้างล่าง มองขึ้นไปเทิงๆก็สิเป็น อั่น โนนขึ้นไปจั่งซี้ครับ พื้นที่นาของโบ้ก็ดาย โนนขึ้นไปก็สิเป็นไร่นาเป็นขั้นขึ้นไปเป็นขั้นขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปสุดขั้นก็สิเป็นปลูกหญ้าให้งัว ฝั่งนั้นน่ะก็เป็นคอกงัว พ่อกับแม่มานาก็มาเลี้ยงงัว อยู่ทุ่งอยู่ท่าพี้ล่ะแต่ว่ายามมื้อแลงยุงหลายหลายพี่น้อง โอ๊ย ขออนุญาตเด้อย่างขึ้นไปก่อนบ่ทันได้เข้าเรือนซ้ำเดะนี่ มาแต่ธุระก็กายมาเรือนเลยขับรถมา มื้อนี้ก็นอนบ้าน กินข้าวเรือน มื้ออื่นก็ว่าจะพาพ่อกับแม่ไปเฮ็ดธุระกินข้าวกินน้ำ <laughs> โดนโดนได้กลับมาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ วันครอบครัวสักมื้อสองมื้อก่อนสิกลับไปลุยต่องานของพ่อกับระเบียบเราต่อคือเก่าครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็เตรียมซ้อมไปเมืองนอก กลับมาซ้อมวงใหญ่ มินิยาวครับช่วงนี้ นี่บรรยากาศแลงแลงนะครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ อาจจะบ่ทันได้มีหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ่ายบรรยากาศว่ารายงานตัวมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับค่ำคืนนี้ เข้าบ้านก่อนพี่น้องยุงหลายคักครับ มันค่ำแล้วพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ